สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นราษีครับ มื้อนี้ก็มีกับดักแบบใหม่นะครับ เป็นลอบกบนะครับ แต่บ่ได้เอามาดักกบครับ แล้วก็บ่ได้เอามาดักปลาไหลนะครับ ครับ ง่าใส่เป็นขวดกับขวดน้ำอัดลมนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิพามาดักแมงตับเต่าครับ ด้วยเหยื่อปลานะครับ เหยื่อปลาสับเป็นท่อนนะครับ แต่ต้องห่อด้วยผ้าเขียวนะครับ กับบรรยากาศนะครับ อยู่กุดนะครับ ช่วงนี้ผมไปใส่เบ็ดมานี่ ปลาเข้าป่าลึกนะครับ เพิ่นยำแมงดาครับ แล้วก็พอดีใส่เบ็ดเห็นแมงตับเต่าหลายนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดของดักแมงตับเต่านะครับ ด้วยขวดน้ำอัดลมครับ เป็นลอบซิ่งกบเก่าครับ ที่ว่าง่าชำรุดนะครับ ครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาใส่ลอบแมงตับเต่านะครับ นำกันครับ ครับผม ครับ บ่ต้องใส่น้ำเลิกนะครับ ใส่ถุงเขียวครับ ห่อเอาเหยื่อนะครับ ครับ ผ้าเขียวเฮานะครับ แล้วก็มัดไว้ครับ นี่นะครับ ใส่ยางมัดครับ ครับผมก็จะเป็นแบบคัดนะครับ แบบเป็นที่ใส่เหยื่อครับ เปิดออก เอาเหยื่อหยอดลงไปครับ เป็นเหยื่อปลานะครับ ปึ๊บ แล้วก็คัดไว้นะครับ ครับ คัดไว้จังซี่นะครับ ให้เหยื่อนี่ติดกับ นี่ครับ อยู่ใกล้กับง่าที่เขานะครับ ขวดน้ำอัดลม นี่ครับ แล้วก็ใส่นะครับ ครับ การใส่ก็อย่าให้ลอบจมนะครับ เดี๋ยวแมงตับเต่าสิตายนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ครับ ให้มีหม่องอากาศหายใจนะครับ เดี๋ยวแมงก็เลยได้กินเหยื่อ เดี๋ยวสิมาเข้าเองนะครับ ปกไว้นะครับ ครับบรรยากาศอยู่หนองนะครับ ปลาผือหกนะครับปลาใส่เบ็ดยากครับ เพราะว่าเพิ่นลากแมงดาปลาเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลยครับ บ่ออกเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวจังมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา ยามลอบแมงตับเต่านะครับ ครับวันนี้ก็มากับยายาอยู่ยี่พ่านโคครับอ้วนแล้วก็ กระแลกเนาะครับล่วงเขา ครับมาลุ้นกันครับว่าสีใดพ่อครัววะครับ10หลังนะครับลอบแมงตับเต่า ใส่ลอบซิ่งกบเก่านะครับ มาเห็ด เป็นลอบดักแมงตับเต่าครับ อากาศเย็นครับวันนี้ เย็นกว่าทุกมือนะครับ ช่วงนี้เป็นเดือนแจ้งนะครับ บ่ได้เปิดแมงยีซ่อนเลยครับ ครับรุ่นกันหลังแรกครับ ที่พ่อได้ขวบนะครับ ผมมีใส่ทิมไว้นะครับ เป็นจังไดนะครับ หลังแรก มีแมงเขาวอ ครับหลังแรก เขาอยู่ครับเขาว่าหลายนะครับ ครับเบื้องหลังแรกครับ ครับ หลังแรกได้สี่โตนะครับ ครับ เดี๋ยวใส่ถิ่มไว้ครับ ครับ ปลาสวบดีนะครับ ในป่า ค่อนข้างบ่กล้าออกมาครับ เพราะเป็นฮอยเพิ่นยำแมงดานะครับ ปลาตื่น เบิ่งหลังสองครับ สิพอได้ขัวบ่นะครับ ครับ หลังสองบ่เข้านะครับ ครับ ไม้นี่หลังสุดท้ายครับ ใส่ไว้สามหลังครับ เข้าฮอดเอียนครับพี่น้อง ครับ แมงตับเต่าเข้า เอียนเข้าครับ ครับ เข้ามาอีกจุดนะครับ จุดนี้บ่สามก็สี่หลังนะครับ ลุ้นกันนะครับ สิพอได้ขัวบ่นะครับ ได้ปิ้งมาแล้วครับ ได้เอียนมาตัวหนึ่ง หลังที่สี่นะครับ ของจุดนี้ โอ้ มีอยู่ครับ ครับ แมงตับเต่าน้อยครับ สามโตนะครับ สี่โต เบิ่งอีกหลังครับ น่าสิอยู่นี่นะครับ สิเข้าบ่นะครับ เอ้ย สิเปลี่ยนเหยื่อเป็นโครงไก่สับบ่ครับ หลังนี้เข้าหลายครับ ครับผม โอ้ หลังนี้เพิ่มการขัวมาแล้วครับ หลังนี้เข้านะครับ หอยก็เข้าครับ ครับ เดี๋ยวใส่ที่ไป โอ้ย เอียนสออก ครับ อีกหลังนะครับ หลังนี้ย้ายไปแล้วครับ ครับผม ครับ อีกหลังนะครับ อยู่นี่ ที่เขา อู้ เขาอยู่เลยครับ อู้ หลังนี่เขาหลายครับ ครับ อู้ ได้ขัวครับ ครับ หลังนี้เขาหลายนะครับ หลังนี้เขาหลายกว่าหมู่นะครับ โอ้โห ครับ เข้าอีกหมายเนาะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ท่งอยู่ท่ามนะครับ ตอนเช้าๆ มาลุ้นกันครับว่าสิเข้าบ่นะครับ ส่วนมากผมว่ามันสิเข้าเป็นแปนนะครับ บ่ค่อยหกหลายครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับ จื่อได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้หมายไว้ครับ ถ้าบ่ค่อยถืกผมก็สิย้ายนะครับ ไปใส่หม่องเขาเกี่ยวข้าวออกครับ น้ำหน่อยๆ ครับ หน้าซีแมนครับ ลุ้นกันครับ จะเข้าบ่ ครับ บ่เข้าครับ เข้าตัวเดียว ครับ เดี๋ยวสิได้ย้ายครับ หกหลายแมงตับเต่าบ่ค่อยเข้าครับ ครับ เบิ่งอีกหลังครับ เข้าครับหลังนี้ โอ้ หลังนี้เข้าหลายนะครับ ครับ ที่ใส่ไว้นะครับ ได้ปลาค่อบืนมาตัวหนึ่งครับ หลายตัวอยู่ครับ ปลาค่อบืน ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวน้อยครับ บืนนำหล่องงัวนะครับ ได้พอขัวแล้วครับ โอ้ หลายครับ ตัวนี้ก็หลายคือกัน ครับ พอได้อยู่พอได้กินครับ ครับ หลังสุดท้ายนะครับ เข้าคือกันครับ แต่เข้าบ่หลายปานใดครับ ครับ พอได้ขัวอยู่ครับ ถือว่าพอได้ขัวนะครับ ครับ ถือว่าได้ขัวหนึ่งนะครับ ได้ปลามาป่นนำตัวหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวเฮ็ดเป็นเหยื่อนะครับ ครับผม ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าดีก็ฝากกดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ครับ ฝากนำแน่นะครับ หาอยู่หากินถิ่นราษี สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ไสนะครับ จั่งมาลุ้นนำกันครับ ถือว่าได้ขัวครับ ได้ป่นพร้อมครับ